ขามอ่อนจิ้มกะปิจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า กินนำยาย บ่ล้างจ้ะพี่น้อง ล้างมันเปียก หนาว <laughs> ได้กะปิมาละ นี่จ้ากะปิ แซ่บค่ะพี่น้อง มะขามอ่อนจิ้มกะปิ บ่ออกจากกระป๋องจ้ะพี่น้อง มา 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 กินนำยายจ้ะ ลูบออกจั่งซี้จ้ะพี่น้อง ลูบ ลูบ ลูบขนมันออก มันน้อยๆ เลยมีขน เนี่ย จิ้มนี่ ไปขึ้นมาแล้วก็กินตัว โอ้ย ตำใส่ปูน้อยเนาะจ้ะพี่น้อง ตำใส่ปูน้อย จิ้มหลายบ่ได้ มันเค็ม หวาย ใครมาฟอริส กินต่อจ้ะพี่น้อง โอ้ ส้มมากเลย แซ่บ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 พี่น้อง โอ้ย หน่วยงามๆ สิไปหาปูดองมาตำจ้ะพี่น้อง กินลองละบวย มันส้ม ส้มแซ่บ ส้มน้ำลายแตกจ้ะพี่น้อง กะเลยสิไปหาปูดองมาตำใส่จ้ะ
แล้วไอ้กัสอะมันเข้ามาแล้วก็แล้วไอ้ไออะมันขี้แตก
<laughs> เด็กน้อย แมวกัดกัน <laughs> มันกัดกันขี้แตกแล้วฟาริส <laughs> หน่วยงามจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง มากินนำยายเด้อค่ะ ป้าทุเรียน ไปขึ้นบักขามมาสู่กินจ้ะพี่น้อง ขึ้นมาแล้วสิมากินนั่นล่ะ กินแล้วจ้ะพี่น้อง ส้มคัก ส้มคักส้มเนี่ย แซ่บอยู่พี่น้อง มาเด้อค่ะ น้ำลายแตก <laughs> กินนั่งกินน้ำลายย้อย เฮ้ย น้ำลายก็ได้ย้อยอยู่ ก็กินเบิ่งได้ไหมล่ะ เพิ่นก็ได้ จ้า ขอบคุณค่ะ แซ่บๆ จ้าพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ป้าทุเรียนเนี่ยเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณนะคะ